น้ำขึ้นเต็มบึงละหานแล้วนะครับ ฮอดหน้าน้ำขึ้นแล้วครับผม น้ำเต็มบึงละหานเลยนะครับ ปีนี้จะท่วมบ้านละหานบ่น้อน้ำขึ้นแฮงครับผม น้ำขึ้นอย่างแรงนะครับ จะถึงขั้นบันไดสุดท้ายแล้วครับ บันไดขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ หาปลา โอ้ เรือเต็มท่าเลยครับ ออกหากินบ่ได้ครับ น้ำหลายโพด น้ำเยอะนะครับ
มาไทยบักหนุ่มนู่นน่ะ มันจะไปได้ปลาเนี่ย
วันนี้ตกน้ำหรือเปียกไม่เปียกก็ดีนะ
หาเลี้ยงที่น้ำหลายปานเนี่ย
หาเลี้ยงที่ โอ้ย สบาย ลงกลับบ้านแล้ว
น้ำเยอะ น้ำเยอะ
น้ำเยอะยังไงบ่ไปแล้วผมอะ
มันแล่นมา
แล่นมา
ตอนที่ว่าหอยหางมาได้
ไปอยู่หลังบ้านเลยแหละ เอาเหี้ยไปลงเลย ไปที่หลัง เอาเชี่ย เอาเหี้ยไปบ่ บ่ มันสาย
ไหนแหละ
กะลี่กะลี่โพด ปลาตอนนั้น ปลานั่นแหละ โอ้ เดี๋ยวให้ผมพาย ขอให้ผมเก็บ
เครื่องมือหาปลานะครับ
เดี๋ยวกูขับให้ก็ได้ มึงซัด
ออกทำงานบ่ได้แล้ว น้ำหลาย
เอา มื้อนั้นเลยเฮาไปหกดวง
น้ำเต็มแม่แล้วครับ น้ำเต็มบึงละหานแล้วนะครับผม
เจ้าเป็นหยังนำทางมานี่ ไปนำผมแล้ว ผมว่าสิแม่หลังสำบาย หลับตาฟ้า
ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้สนตึงเปื๊ยะ ขอบคุณที่ช่วยกันเชียร์ ขอบคุณที่ช่วยกันเชียร์ สนตึงเปื๊ยะ นั้นขอขอบคุณ